กันไหม
เดี๋ยวนี้เอาเต็มตัวก่อนเลยนะ แอคอาร์ตเลยนะแอคอาร์ตเลยหนุ่มนะ
เดี๋ยว
พี่พี่
อันนี้จะไปเชือดไก่หรืออะไร
พี่จะไปถ่ายลงอุ๊บเหรอคะ
ลงอุ๊บ
หนังสือหนังสืออะไรเงี้ย
ก็นี่ไงเขาเป็นเขาเป็นตากล้องไง
นี่เขาเป็นช่างภาพช่างภาพ
ถ่ายหนังสืออุ๊บใช่ไหม
จริงๆอ่ะฉันไม่ได้อยากได้รูปเขาฉันอยากได้รูปไอ้นี่
เอาไม่ไม่ให้คนนี้ถ่ายให้คนนี้อ่ะ
ไม่
เออนะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในวงการบันเทิงแล้วเริ่มชินหรือยัง
ครับ ตอนตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนะฮะเริ่มชินบ้างแล้วครับ
เริ่มชินว่ามีคนประหลาดประหลาดเยอะ
ลุงนี้เข้ามาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ไอเราคิดเราประหลาดอยู่คนเดียวไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับครับ
แต่เขาดังมากคนเอ็นดูเขาเยอะคิดว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราซื่อเราไม่เหมือนคนอื่นยังไงไหมเท่าที่เราคิด
ใช่
ก็
เองคิดเองนะ
คิดเองใช่ไหมฮะ
คิดเอง
ก็คงหน้าตามั้งฮะ ครับผม
บอกแล้วว่าอย่าให้เขาคิดเอง
ฉันชอบเขา
อย่าให้เขาคิดเองเรา
เขาเข้ามาในวงการได้เพราะรูปร่างหน้าตา
เราคิด เราคิดให้ดีกว่าเรา
เออเหมือนเจ๊เลยอ่ะเหมือนเจ๊เลย
เหมือนเหมือนเจ๊เลย เจ๊ก็ขายลุก
เสียงอะไรไม่ค่อยเหรอครับ
อย่างไม่พี่เจ๊เหมือนกันเจ๊เล่นละครงั้นงั้นพิธีกรยิ่งไม่ได้เรื่องอยู่เลย
ครับ ครับผม
เออ
คนจ้างเพราะรูปร่างหน้าตา
ใช่ครับ
รีบส่งหนุ่มกลับไปชลบุรีดีกว่านะคะก่อนที่เรื่องราวมันจะลาม
ไปหาป้าอ่อนไปหาป้าอ่อน
ลามไปมากกว่านี้นะคะไปไปไปค่ะ
อืม
ร้านป้าอ่อนอาหารทะเลตามสั่งโด่งดังจากปากต่อปากว่าทั้งสดทั้งอร่อย และแม้จะเป็นร้านเล็กๆ มีไม่ถึงสิบโต๊ะเนี่ยนะคะ แต่ลูกค้าก็แน่นร้านทุกวัน ขนาดทางเข้าร้านเล็กมากๆ ต้องบอกว่าของเขาเด็ดจริงเชียว
ถ้ามาเองนี่มาไม่ถูกฮะ ต้องถามโมเนาะร้านป้าอ่อนอยู่ตรงไหนครับ ลุงครับร้านป้าอ่อนอยู่ร้านไหนฮะอยู่ตรงไหนฮะ
ตรงๆนะในซอยเนี้ย
อ๋อตรงๆไปเลยใช่ไหมฮะอ๋อตรงไปเลยโอเค
อ่าครับครับ ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับลุงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ยิ่งเดินยิ่งแคบครับผม ยืนเรียงสามคนนี้หน้ากระดานไม่ได้นะฮะ สองคนก็ยังไม่ได้ฮะ
กว่าจะถึงร้านเล่นเอาหนุ่มเหงื่อชุ่มเหมือนกันนะคะเนี่ย ถึงร้านจะอยู่ในซอยเล็กๆ แต่ลูกค้าก็ดันด้นมากินค่ะ ธรรมดาซะที่ไหน
เมื่อกี้ผมเข้ามาร้านอยู่ข้างในมากเลยครับป้าทำไมคนเข้ามากินเยอะมาก
ค่ะ เยอะค่ะ ลูกค้าประจำค่ะ
ลูกค้าประจำอ๋อมากินตลอดเลยกิน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อป้าครับ นอกจากไอ้กั้งทอดกระเทียมแล้ว ของที่นี่เด็ดๆนี่คือเด็ดที่สุดคือผัดผงกะหรี่จริงไหมครับป้า
อืมคือลูกค้าส่วนมากก็สั่งเงี้ยคุณ
ผงกะหรี่อะไรครับป้าทะเลอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะค่ะ
ผมขอทำด้วยไหมครับป้า
ได้เลยค่ะ ได้เลยไข่ใส่ฟองหนึ่ง ใส่แล้วค่ะใส่กระตะหลิวนะ
อ๋อตะหลิว
อืมเปาะเลย มันจะได้หล่นลงกระทะไง
เพราะนั่นแหละ
เอากระทะไง
เพราะนั่นแหละ
เอาตะเถน
ลงกระทะจริงครับป้า
<laughs> อ่าลง
ตอกไข่ไก่ได้แม่นมากๆเลยจ้ะหนุ่มจ๋า ลงกระทะพอดีเลย ผัดผงกะหรี่ทะเลป้าอ่อนครบเครื่องจริงๆค่ะ ทั้งกุ้งหมึกและปูเน้นๆ จากนั้นก็นี่เลยค่ะผงกะหรี่สูตรเด็ดของป้าอ่อนเขาล่ะ
นี่ใส่เลยนะคะ
อ๋อนี่สูตรเด็ดเลยนะ ผงกะหรี่
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวมันขม
อืม มันพิเศษยังไงครับป้า
ก็มันหอมมั้ง
หอมหอมจริงครับป้าหอม
หอมนะ
ป้าอ่อนบอกว่าใช้แบบนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วล่ะค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย เพราะลูกค้าเนี่ยบอกว่าชอบและหอมไม่มีฉุนเลยล่ะค่ะ ผัดจนน้ำงวดได้ที่ก็โรยด้วยต้นหอม เท่านี้ก็ได้ผัดผงกะหรี่ทะเลอันเลื่องชื่อแล้วล่ะค่ะ
เสร็จแล้วฮะผัดผงกะหรี่ทะเลครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันครับ
ชิมปูก่อนดิให้ชิมปู
เอาชิมปู
หาปูไม่เจออีก
เอาปูอยู่ไหน ปูชิ้นขาไก่ อืม สุดยอด อร่อยอร่อย ขอเขา
กันไหม เอาหนุ่มเดียวก่อนเลยนะแอคอาร์ตเลยนะแอคอาร์ตเลยพี่หนุ่ม
เดี๋ยว
พี่พี่
อันนี้จะไปเชือดไก่หรืออะไร
พี่จะไปถ่ายลงอุ๊บเหรอคะ
ลงอุ๊บ
หนังสือหนังสืออะไรเงี้ย
เขาเป็นตากล้องไง
ถ่ายหนังสืออุ๊บ
เขาเป็นช่างภาพจริงๆอ่ะฉันไม่ได้อยากได้รูปเขาฉันอยากได้รูปไอ้นี่
ไม่ไม่ให้คนนี้ถ่ายให้คนนี้อ่ะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในวงการบันเทิงแล้วเริ่มชินหรือยัง
ตอนตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนะฮะเริ่มชินบ้างแล้วครับ
เริ่มชินว่ามีคนประหลาดประหลาดเยอะ
ลุงนี้เข้ามาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ไอเราคิดว่าเราประหลาดอยู่คนเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แต่เขาดังมากคนเอ็นดูเขาเยอะคิดว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราซื่อเราไม่เหมือนคนอื่นยังไงไหมเท่าที่เราคิดเองคิดเองนะ
คิดเองใช่ไหมฮะ
คิดเอง
ก็คงหน้าตามั้งฮะ
บอกแล้วว่าอย่าให้เขาคิดเอง
ฉันชอบเขา
อย่าให้เขาคิดเอง
เขาเข้ามาดูกันได้เพราะรูปร่างหน้าตา
เราคิดให้ดีกว่า
เหมือนเจ๊
เหมือนเจ๊เลย
เหมือนเจ๊
เจ๊ก็ขายลุก
เสียงอะไรไม่ค่อยเหรอครับ
เสียงไม่พี่เจ๊เหมือนกันเจ๊เล่นละครงั้นงั้นพิธีกรยิ่งไม่ได้เรื่องอยู่เลยคนจ้างเพราะรูปร่างหน้าตา
ใช่
รีบส่งหนุ่มกลับไปชลบุรีดีกว่านะคะก่อนที่เรื่องราวมันจะลาม ลามไปมากกว่านี้นะคะไปไปไปค่ะ
ร้านป้าอ่อนอาหารทะเลตามสั่งโด่งดังจากปากต่อปากว่าทั้งสดทั้งอร่อย และแม้จะเป็นร้านเล็กๆ มีไม่ถึงสิบโต๊ะเนี่ยนะคะ แต่ลูกค้าก็แน่นร้านทุกวัน ขนาดทางเข้าร้านเล็กมากๆ ต้องบอกว่าของเขาเด็ดจริงเชียว
ถ้ามาเองนี่มาไม่ถูกฮะ ต้องถามโมนะร้านป้าอ่อนอยู่ตรงไหนครับ ลุงครับร้านป้าอ่อนอยู่ร้านไหนฮะอยู่ตรงไหนฮะ
ตรงๆฮะในซอยเนี้ย
อ๋อตรงๆไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ตรงไปเลย
ห้องสุดท้ายซ้ายมือ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับลุงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ยิ่งเดินยิ่งแคบครับผม ยืนเรียงสามคนนี้หน้ากระดานไม่ได้นะฮะ สองคนก็ยังไม่ได้ฮะ
กว่าจะถึงร้านเล่นเอาหนุ่มเหงื่อชุ่มเหมือนกันนะคะเนี่ยถึงร้านจะอยู่ในซอยเล็กๆแต่ลูกค้าก็ดันด้นมากินค่ะธรรมดาซะที่ไหน
ที่ผมเข้ามาร้านอยู่ข้างในมากเลยครับอ่ะทำไมคุณเข้ามากินเยอะมาก
เยอะค่ะลูกค้าประจำค่ะ
ลูกค้าประจำอ๋อมากินตลอดเลยกิน
ค่ะ
อ๋อป้าครับ นอกจากไอ้กั้งทอดกระเทียมแล้ว ของที่นี่เด็ดๆนี่คือเด็ดที่สุดคือผัดผงกะหรี่จริงไหมครับป้า
อืมลูกค้าส่วนมากก็สั่งเงี้ยคุณ
ผงกะหรี่อะไรครับป้าทะเลอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
พอทำด้วยไหมครับป้า
ได้เลยค่ะได้เลยไข่ใส่ฟองนึง ใส่แล้วค่ะใส่กระตะหลิวนะ
อ๋อตะหลิว
อืมเปาะเลยมันจะได้หล่นลงกระทะไง
เพราะนั่นแหละ
กระทะไง
เพราะนั่นแหละ
กระเทน
ลงกระทะจริงครับป้า
ลง
ตอกไข่ไก่ได้แม่นมากๆเลยจ้ะหนุ่มจ๋าลงกระทะพอดีเลยผัดผงกะหรี่ทะเลป้าอ่อนครบเครื่องจริงๆค่ะทั้งกุ้งหมึกและปู